โอ้โอ้ โอ้ พุ่น พุ่น ยางพาน้ำซ้ำคนดำหน้าเอาโหลดเว้ย ตามตามตามเลย อู้ได้ยินเสียงหยังพุ่นอู้อู้โอ้โห โอ้โห สวัสดีค่ะพบกับช่องพังหางดีนะคะ โอ้ยอยากออกหลายบ่ได้ออกเมิดมือสองมือแล้ว <laughs> กำลังได้ออกตายตายตาย ดีใจแห้ง <laughs> เฮ้ย หิวหิวหิวอีพ่อหิว อุ้ยพุ่น พุ่น เตะขี้ดินเพื่อหยัง เพื่อหยังเพื่อใส่ปากได้นี่ นั่น โอ้ยหัวเลยสิสัก หิวแห้งหิวแห้ง <laughs> โอ้ย
ไม่ได้ออก2 วันแล้ว
2 วันแล้วไม่ได้ออก
เดี๋ยวค่อยออกอีก
พายุเข้า พายุเข้ามือนี่กับบ่ฮู้เด้อว่าสิตก มืดครึ้ม ไม่เห็นตะวันเลยไม่เห็นตะเวนเลย <laughs> ลูกชายหลามันก็ออกมันหิว ออกมากินพุ่น หิวแห้ง พุ่น อุ้ยเนี่ยเนี่ยโอ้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 ไม่หักหมดแล้วอู้ เนี่ย ตื่นอย่างตื่นเสียงรถน่ะ โอ้ยเนาะ ตื่นนี่อย่างพ่อชินพ่อชาแล้วลูกหลา นั่น เสียงหยังวะ เสียงอะไรครับ <laughs> เสียงอะไรครับ แตกหมดแล้วไม้ไผ่แตกหมดแล้ว ว่าแม่นตัวน้อยๆเด้อ ขึ้นเหยียบไม้ไผ่หักหมด เนี่ยเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว <laughs> พุ่น พุ่น หันท้ายใส่ขาหลังพร้อมพุ่น โอ้ย อันนั้นเจ้าสิหักด้ามค้อนด้ามมันเคาะนั่นน่ะ เนี่ย เนี่ย ไป ไป เอาออกมาแลนซื่อๆดอกเอาออกมา กินน้ำมาถูซื่อๆดอกบ่ได้ถูสองมือสามมือแล้ว เอ้ยพุ่น น้อยๆก็บ่คอย พุ่น พุ่น เออขาหลังพ่อใหญ่พริก
เตะคนด้วย
เตะคนเนาะ ว่าแม่นเตะสร้างติ โอ้ นี่แหละเฮ็ดเล็กน้อยจังซี่ล่ะนี่ ปับปับใส่มันเลย ตา ตานะตา ตานะ จ้องตากัน เออ หืม เออ กินไป เออ อืม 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 อืม
เตะตั้งแต่กันด้วย
เตะตัวเนาะอยากเตะ นั่นสิมาขุดให้เป็นหลุมอีกติ ฮะ มาขุดให้เป็นหลุมอีกติแม่แม่ แม่ ย่านบ่ เฮ้ย <laughs> ไปแล้วเปะปะเปะปะไปแล้วพุ่น โอ้ยเนาะแดนกวนเขาอยู่ ทั้งบยานเนาะ
เนี่ยไม้ไผ่แตกหมดละ
แตกหมดแล้วแตกหมดแล้วจะได้ขึ้นโคก ไปหาไม้มาผูก โอ้โอ้ โอ้ พุ่น พุ่น ยางพาน้ำซ้ำคนดำหน้าโหลดเว้ย ตามตามตามเลย อู้ได้ยินเสียงหยังพุ่นอู้อู้โอ้โห โอ้โห ได้ยินเสียงหมาเห่ากัน ตื่นได้ตื่นดีโอ้ย โอ้ย พระเอกหมอลำนี่ก็จะแม่นคักเนาะ โอ้ย นิ่งโอ้ย ตกใจแลนจนว่าอันแลนมาอยู่ใต้ท้องแม่บ่ไปใส่ละพุ่น หูพึ่งเลยยินเสียงหมาเห่าพุ่นพุ่น อะบนลูกบนบนบนมิ่งบนเร็ว มิ่ง บนลูกบนอะบนลูกบนอู้อู้ อู้อู้ เฮ้ย อือ พุ่น พุ่น หูพึ่งใส่อีพ่อแล้วพุ่นเห็นบ่ เอากินเบิ่งเออกิน กินโลด หม้องใดมันสิอิ่มหั่นเออพูด <laughs> เออเออพูด ว้าย <laughs> ได้ออกมาสบายใจเลยว่ะ อุ้ยคุณ อือ ไอ้ยะคุณ อืม อืมอืมอุ้ย อ่า เนี่ย นั่น โอ้ย เป็นตาดำหน้าดีแท้ <laughs> พอเป็นตม เอ้ย คือ เอาบนลูกบนบนสูงสูง มิงเออเออ นั่น โอ้ยมวนมวนมวนแถวะ โอ้ย อืม ไปซื้อไหนซื้อนั่นเลย โอ้ พี่ดาวโอ้โหพี่ดาวพุ่นพุ่น พุ่น เบ้ยพุ่น เอาทางนี้ก็เฮ็ดคือกันเอา เอา พกปั๊บปั๊บเลยวะนั่น นั่น มวนมวนกับผมมวนเออ อืม เอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ย <laughs> โอ้ คงไม่เหลือแล้วครับ อืม โอ้ยอู้คุณ คุณ พี่ดาวพี่ดาวคุณพี่ดาวเห็นบ่คุณ สิตื่นอยู่เรื่อย ตื่นอยู่เรื่อย เบิ่งหูเพิ่น พู้น พู้น ว่า เซาก็เซาเถาะฝนเอ้ย สุดท้ายนี้ก็อย่าลืม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดไลค์กดแชร์ให้พังหางดี พลายน้อยมิ่งมงคล แล้วก็ครอบครัวของพลายน้อยมิ่งมงคล ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ